สวัสดีค่ะทุกคน คือตอนนี้คือชื่อใน Roblox ของเรานะคะ คือเราไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ คือตัวเก่าเราชื่อ Y2K นี่ตัวนี้ของเรานะคะ นี่เราเป็นคนไทย เราจะพาไปดูแต่ละ map ที่เราเคยเล่นนะคะ มี Brookhaven มีคีซีซั่น22 6โมงเย็นวาดเร็ว 3008หมึกทาวเวอร์ Twilight แฟชั่นโชว์สีหรือตาย หรือว่าแต่งตัวประทับใจเบอร์รี่ นิวซ่อนหรือตายเต้นรำในห้องเต้นรำบล็อกสี แสดงเคเวอร์แฟชั่นที่มีชื่อเสียงผู้เล่นสองคน วาดและสลับ ชีวิตนางเงือกพื้นเป็นลาวารูปประจำตัวที่ดีที่สุด สร้างเพื่อเอาชีวิตรอด หอคอยความฝัน ปริศนาทำงานเป็นทีม ทะเลสาบ แล้วก็เป็นพวกของฟรี แล้วก็เป็นหอคอยแสงสีอ่อนสีเขียว ติดเชือก เจ้าหญิงไทคูนหลีกใบมีด ยืด ยืดหรือตก อัปเดต แล้วก็มีอะไรนะที่เขาเป็นแบบ เนี่ย อันนี้เราไม่รู้จักชื่อนะ เราจะพาไปดู คือถ้าใครอยากให้เราเล่นแบบไหนก็บอกมาได้นะคะ เรามีอีก EP หนึ่งนะทุกคน บ๊ายบาย